สวัสดีครับ ผมวีรพล ลิขิตมั่นชัยครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ที่นิสสันบิด PK สำนักงานใหญ่นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพูดถึงแนวคิดหรือวิธีปฏิบัติที่เราจะทำให้ลูกค้าเชื่อมั่นในแบรนด์นิสสันของเรานะครับ ก็แน่นอนนะครับทุกครั้งที่เราได้มีโอกาสเจอลูกค้านะครับ หรือว่าพูดคุยกับลูกค้านะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมีความพร้อมนะครับ ในด้านของข้อมูลนะครับ หรือว่า รูปแบบการพูดคุยนะครับ ซึ่งจะต้อง มีความพร้อมเพื่อให้เวลาเราพูดคุยกับลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าได้เกิดความเชื่อมั่นนะครับ รวมถึงเราจะต้อง สอบถามประสบการณ์ของลูกค้านะครับ ที่มีต่อแบรนด์นิสสันของเรานะครับ ว่า ลูกค้าได้เคยลองใช้รถของเราหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะครับ ที่ได้เป็นลูกค้านิสสันมาก่อนหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีเนี่ยงานของเราก็จะเบาลงนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าไม่มีเลยนะครับ เราก็อาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของประวัติความเป็นมานะครับ หรือว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของนิสสันเรานะครับ ที่เป็นแบรนด์ที่มีมายาวนานแล้วนะครับ ทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็จำหน่ายทั่วโลกนะครับ รวมถึงเมืองไทยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีการจำหน่ายมาอย่างยาวนาน รวมถึงยอดขายก็ถือว่าอยู่ในลำดับต้นๆของประเทศเรานะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ ก็นิสสันถือว่าเป็นรถที่มีความเสถียรนะครับ ก็มีการใช้งานแล้วทนทานนะครับ แล้วไม่จุกจิกนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ได้ลองใช้รถเราแล้วเนี่ยกล้ายืนยันและการันตีให้กับคนรอบข้างเลยว่ารถเราเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ใช้งานแล้วสบายใจนะครับ ได้ความคุ้มค่าแน่นอนนะครับ รวมถึงนะครับ ก็ผมยึดหลักแนวคิดนี้นะครับ ก็คือ ลูกค้าทุกคนที่เราได้พูดคุยนะครับ เราจะต้องทำให้ลูกค้าตอบโจทย์ได้ว่า ทำไมลูกค้าจะต้องใช้แบรนด์นิสสันนะครับ รวมถึงทำไมลูกค้าจะต้องซื้อกับนิสสันบิด PK ของเรานะครับ หรือสุดท้ายเลยลูกค้ามีเหตุผลอะไรที่เราจะทำให้ลูกค้าตอบโจทย์ตรงนี้ได้ว่าทำไมต้องซื้อนิสสันกับวีรพล ลิขิตมั่นชัยนะครับ ก็คือทำไมต้องซื้อนิสสันกับเรานะครับ ซึ่งถ้าเราทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้คำตอบนะครับ ตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าย่อมเกิดการตัดสินใจซื้อนะครับ เกิดการรักในแบรนด์นะครับ รวมถึงใช้รถอย่างมีความสุขนะครับ ก็แน่นอนครับต้องเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับ ซึ่งเราเป็นคนนิสสันเองนะครับ ต้อง ให้ความเชื่อมั่นในแบรนด์นะครับ ว่าแบรนด์ของเราเนี่ยมีข้อดีนะครับ มีจุดเด่นที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนิสสันนะครับ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับ ให้พวกเราได้แสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ